คลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ 18 บวกมากๆนะคะคำแนะนำเลื่อนระยะเวลาการมีเซ็กส์ ซึ่งเป็นคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณเลื่อนเวลาก่อนที่จะมีเซ็กส์ออกไปได้ โดยที่คุณนั้นไม่ถูกเขามองว่าคุณเป็นนางยั่ว การไม่รีบร้อนมีเซ็กส์ก็เหมือนกับการเล่นไพ่เซียนพนัน ค่อยๆคิด ค่อยๆเล่น อย่าหุนหันพลันแล่น คุณจะได้เป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่า ซึ่งณจุดนี้นะคะ จะทำให้เขานั้นรู้สึกเสียวซ่านสะท้านทรวงไปจนถึงสันหลังเลยนะ เวลาที่คุณกุมมือเขาในที่สาธารณะ หรือว่าเขาอาจจะโทรมาหาคุณ3เวลาหลังอาหาร ซึ่งไม่นับก่อนนอนและหลังตื่น ขอเพียงแค่ให้ได้ยินเสียงสักหน่อยก็ยังดี ในความคิดของเขานั้น คุณเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด เท่าที่เขาเคยพบเคยเห็น ยินดีด้วยนะคะ คุณทำให้เขาไฟ spark เข้าแล้วแหละ และถ้าผู้ชายนะไฟไม่ spark เขาจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะ ทีนี้มาฟังกลเม็ดมัดใจชายเซ็กส์กับการ spark นั้น มันคนละเรื่องเดียวกันนะ คุณจะได้รับชัยชนะที่หวานหอมกว่าแน่นอน ถ้าผู้ชายรู้สึกว่าต้องพิชิตใจคุณให้ได้ซะก่อน โดยใช้ความเป็นชายของเขา สติปัญญาหรือความมีเสน่ห์ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น ผู้ชายชอบทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เขาน่ะชอบสวมวิญญาณกัปตันเคิร์กกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสไว้ในตัว เขาอยากจะสำรวจดินแดนใหม่ๆ ที่ยังไม่มีผู้ชายจำนวนมากเหยียบย่ำมาก่อนหน้าเขา และเขาก็จะใช้เกณฑ์ของตัวเองนั่นน่ะตัดสินว่าคุณจะได้เข้ารอบหรือเปล่า ซึ่งนั่นก็คือคุณยอมเป็นของเขาเร็วแค่ไหนนั่นเอง ขอสมมติ กรณีของผู้หญิงคนหนึ่งพิมมี่ละกันเนาะ เธอเป็นเภสัชกรสาวสวย ซึ่งเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มจำนวนมาก และส่วนใหญ่เธอจะนอนกับผู้ชายตั้งแต่การออกเดทด้วยกันครั้งแรกๆ เมื่อไม่นานมานี้พิมมี่เธอเพิ่งได้นอนกับผู้ชายที่เธอปิ๊งอย่างจัง แต่หลังจากที่มีอะไรกันแล้ว เขาก็เอาแต่ครุ่นคิดกับตัวเอง แล้วหันมาถามพิมมี่นะว่า คุณทำแบบนี้กับผู้ชายทุกคนใช่ไหม เธอบอกถึงความรู้สึกในตอนนั้นว่า เธอเหมือนถูกสบประมาทอย่างสุภาพเลย ถ้าคุณมีเซ็กส์กับผู้ชายในทันที ตอนแรกเขาอาจจะบอกกับตัวเองว่า เธอเห็นเราแล้วอดใจไม่ไหวนะสิ แต่สุดท้ายนะคะ เขาจะเกาหัวแกรกๆและนึกสงสัยว่า มีผู้ชายอีกกี่คนที่เธออดใจไม่ไหวเหมือนกัน แสบไหมล่ะ ก่อนมีเซ็กส์นั้นผู้ชายจะหน้ามืดตามัว แต่ขณะที่ผู้หญิงเฉิดฉายลันลา แต่หลังจากมีเซ็กส์คุณรู้ไหม มันจะกลับตาลปัตรเลยนะ กลายเป็นว่าผู้ชายเป็นคนตีปีกลันลา แต่ผู้หญิงเราเนี่ยสิ กลับหน้ามืดตามัวแทน ถ้าเซ็กเกิดขึ้นเร็วเหมือนฟ้าผ่า ผู้ชายก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เหตุผลที่เขาเริ่มเบิกบานลันลา หลังจากมีเซ็กส์ก็เพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย และเขาก็บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วนี่ แต่ผู้หญิงนะสิ เพิ่งเริ่มออกเดินทาง สู่เป้าหมายที่ตั้งไว้เท่านั้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ภารกิจของเธอก็ยังไม่เสร็จสิ้น เธอจึงเปิดฉากกับการปฏิบัติการไล่จับเขา ส่วนเขาก็รีบเผ่นนะสิคะ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม ความจริงก็คือในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์นั้น คุณเองก็แอบต่อรองเงื่อนไขต่างๆ นานาในการคบกันอยู่ คุณชอบนั่นชอบนี่ ไม่ชอบนั่นไม่ชอบนี่ อยากได้อันนั้นอันนี้ แต่ถ้าคุณยอมบรรลุข้อตกลงเร็วเกินไป คุณก็จะสูญเสียอำนาจทั้งหมดไป สาวร้ายจะใช้เวลาพักใหญ่เพื่อตัดสินใจว่า ผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นคนที่เธออยากทุ่มเทกาย ถวายใจให้จริง ๆ หรือเปล่า เธอจะไม่ยอมเป็นดอกไม้ริมทาง หรือตัวเลือกฆ่าเวลาให้เขาแน่นอน ตอนแรกนะแค่อยากจะนอนกับคุณ เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณทำงานอะไร เขาไม่ได้สนใจว่าคุณขับรถยี่ห้อไหน เขาไม่ได้ใส่ใจว่าคุณชอบกินโดนัทกับกาแฟใส่น้ำตาลเทียม และนมพร่องมันเนยในตอนเช้า คุณก็เลยต้องเป็นฝ่ายปรับตัวแทน ถ้าเมื่อคุณปล่อยให้เขารอ ผู้ชายจะเริ่มสังเกตเห็นว่าคุณต่างออกไป และเมื่อนั้นเขาจะหันมาใส่ใจกาแฟของคุณ ใส่นมพร่องมันเนย ไม่ใช่ครีม ซึ่งนี่คือผู้ชายอยากมีเซ็กส์ก่อนแล้วค่อยคิดทีหลังว่า เขาอยากจะคบกับผู้หญิงที่เขานอนด้วยหรือเปล่าอย่างจริงจัง ถ้าคุณไม่ด่วนให้ในสิ่งที่เขาต้องการ คุณจะกลายเป็นคนรักของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยล่ะ ผู้ชายชอบเกมกีฬาที่ดูบ้าบอในสายตาผู้หญิง ก็ลองนึกดูนะคะว่าชายหนุ่มอเมริกันเลือดรักชาติเข้มข้นกำลังดูเกมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลซูเปอร์โบว์ซึ่งสกอร์อยู่ที่ 47-3 ถ้าเป็นแบบนี้จะไปตื่นเต้นอะไรจริงไหมล่ะ แต่ถ้าเขาได้ดูเกมที่สูสีคู่คี่จนต้องต่อเวลา เขาก็จะลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ตลอด 3 ชั่วโมงแน่ๆ พอทีมโปรดชนะ เขาก็จะตะโกนสุดเสียง เฮ้ สุดยอด ตอนนี้นักกีฬาในดวงใจของเขากำลังฟาดก้นเพื่อนในทีมด้วยความสะใจ ส่วนเขาเองนะก็จะเปิดเบียร์ซดอย่างสบายใจเฉิบ พออีก 10 ปีให้หลัง ถ้าคุณมาถามเขาเกี่ยวกับการแข่งขันในนัดดังกล่าว ซึ่งเฉือนกันในวินาทีสุดท้าย เขาก็จะเล่าให้คุณฟังได้เป็นฉากๆอย่างกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ปรากฏการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงเช่นเดียวกัน ถ้าผู้หญิงเราค่อยๆยอมใจอ่อนไปทีละเล็กทีละน้อย เขาก็จะมีแต่ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นคำแนะนำที่โบราณนะคะ แต่รับรองว่าเชื่อได้ เพราะมันมีพื้นฐานมาจากสัมภาษณ์ผู้ชายมานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งชายฉกรรจ์และชายเกือบชรา ผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเพิ่งอายุ 25 และค่อนข้างเป็นคนเสน่ห์แรงในหมู่สาวๆ ซึ่งนี่ก็เป็นการถอดคำพูดของเขาแบบคำต่อคำเลยนะคะ ถ้าเธอยอมใจอ่อนเร็วไป เราก็เลิกทำอะไรที่มันโรแมนติก เลิกพยายามเอาชนะใจเธอ ทั้งที่จริงแล้วเราก็อยากจะทุ่มให้สุดตัวมากกว่านี้ เราชอบเล่นเกมจะตาย ถ้าเกมจบเร็วมันก็หมดสนุกนะสิ ความจริงเรารู้สึกขัดแย้งอยู่ลึกๆในใจ เรารู้ดีว่าเราอยากจะมีเซ็กแค่ไหน แต่เราก็อยากให้เธอบอกให้เรารอไปก่อน ไม่อย่างนั้น พอมีอะไรด้วยแค่ครั้งสองครั้ง เราก็เขี่ยเธอทิ้งแล้ว และนี่แหละค่ะคือบทสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ในความคิดของเขาเมื่อเขาได้ผู้หญิงที่ใจง่ายหรือเร็วเกินไป แต่ก็มีผู้ชายบางจำพวกนะที่ไม่ชอบความทุ่มเทความพยายามอะไรเลย ผู้ชายกลุ่มนี้ยึดในกฎเดท3ครั้ง กฎที่ว่านี้ก็คือ ถ้าผู้หญิงคนไหนไม่ยอมมีอะไรด้วยในเดทครั้งที่3ผู้ชายก็จะเลิกตามตื้อผู้หญิงคนนั้นเลย ไม่ต้องกลัวโลกนี้ยังมีผู้ชายอีกมากมายนะคะ ที่อยากจะมีผู้หญิงที่จะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต กฎเดท3ครั้งนี้ก็มีไว้สำหรับผู้ชายที่ไม่เคยคิดเรื่องดีๆในสมองเลยก็เท่านั้น อีตาพวกนี้คิดแต่จะฟันแล้วทิ้ง ถ้าหนุ่มคนไหนหายไป เพราะไม่ได้นอนกับคุณในการออกเดทครั้งที่3แล้ว นั่นก็ย่อมเป็นการให้สัญญาณว่ายังไงเขาก็จะทิ้งคุณไปอยู่ดี หลังจากที่ได้มีอะไรกับคุณแล้ว ซึ่งสาวๆแสนดีเนี่ยมักจะรู้สึกจำยอม รู้สึกกดดันหรือถูกครอบงำให้ต้องมีอะไรกับผู้ชายทั้งที่ยังคบกันได้ไม่นาน ผู้หญิงจะยอมนอนกับเขาและเชื่อว่าจะมัดใจเขาได้ด้วยลีลาท่วงท่าที่สุดยอด และก็คิดว่าเซ็กส์ที่เธอมอบให้เขาน่ะมีค่าซะเต็มประดา แต่สาวร้ายไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ สาวร้ายเนี่ยเธอจะเข้าใจดีว่าเซ็กส์จะมีค่าก็ต่อเมื่อเขาไม่ได้มีอะไรกับเธอในทันที เวลาที่ไปไหนมาไหนกับผู้หญิง ผู้ชายบางคนคำนวณตัวเลขไว้ในหัวตลอดนะว่า เขาอยากจะรู้ว่าเขาต้องลงทุนเท่าไหร่ ถึงจะลากเธอขึ้นเตียงได้ ก็ทำนองว่าผมจะยอมจ่ายค่าอาหารมื้อค่ำ2มื้อ แถมหนังอีกเรื่องผมว่าก็น่าจะโอเค แต่สาวร้ายเนี่ยรู้ทันนะคะ เธอรู้ว่าเขาไม่ตามตื้อเธอ เขาก็ไปตามตื้อคนอื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะตั้งงบไว้เท่าไหร่มากหรือน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ เธอจะทำให้เขาทุ่มเทเงินทั้งหมดให้กับเธอคนเดียวเท่านั้น เพราะในความคิดของเธอ เธอเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของผู้ชาย ซึ่งกฎเดท3ครั้งก็ไม่ทำให้สาวร้ายของเราสะทกสะท้านเลย เธอไม่หวั่นถ้าเขาจะจากไปก็เชิญ เธอก็จะไม่ยื้อไว้ให้เสียเวลาด้วย เพราะถ้าเขาจะไปสุดท้ายเขาก็หนีไปได้อยู่ดี เมื่อผู้หญิงสามารถแสดงอาการ อย่าได้สนอย่าได้แคร์แล้ว และพูดออกมาอย่างหน้าตาเฉยทุกเมื่อว่าลาก่อนนะคะ ผู้ชายจะรู้ตัวทันทีว่า เขานั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงของเธอ